สันชายวัยสี่สิบห้าปีนั่งอยู่ริมบ่อปลาเอกชนที่เขาไปประจำสายลมพัดเบาๆเขาถือคันเบ็ดอย่างมั่นใจดวงตาจ้องผิวน้ำสันเดินกลับบ้านพร้อมปลาสองสามตัวในถังน้ำใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มพลอยลูกสาววัยสิบแปดปีมองพ่อด้วยแววตาผิดหวังพลอยพูดว่าพ่อคะทำไมพ่อต้องไปตกปลาทุกวันหนูว่าเราซื้อกินก็ได้นะ สันพ่อชอบความสุขของพ่อคือการตกปลา พลอยส่ายหน้าเดินออกไปเงียบๆสันนั่งที่โต๊ะในครัวกลิ่นปลาทอดฟุ้งพลอยนั่งตรงข้ามไม่แตะปลาที่พ่อทำสันเคี้ยวปลาช้าๆราวกับท้าทายสันพูดว่าไม่กินปลาของพ่อหรอ พลอยพูดว่าหนูไม่อยากกินอะไรที่พ่อเอาเวลาทั้งวันไปกับมัน สันวางตะเกียบลงแรงความเงียบเข้ามาครอบงำพลอยนั่งในห้องถือรูปถ่ายเก่าของแม่ที่เสียไปเมื่อห้าปีก่อนแม่เคยบอกให้เธอใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าสิ่งอื่นพลอยน้ำตาคลอคิดว่าถ้าแม่ยังอยู่พ่อคงไม่หมกมุ่นกับการตกปลาแบบนี้สันไปบ่อปลาเอกชนอีกครั้งเจ้าของบ่อคุณสมชายยิ้มต้อนรับแซวเบาๆสันมาทุกวันแบบนี้ระวังเมียที่บ้านจะบ่นนะ สันหัวเราะลูกสาวเองไม่มีเมียมานานแล้วเพื่อนบ้านเริ่มพูดถึงสันว่าเขาใช้เงินและเวลาทั้งวันไปกับบ่อปลาพลอยได้ยินเธอเริ่มรู้สึกอายและโกรธพ่อพลอยตามไปที่บ่อปลาเพื่อคุยกับพ่อเธอยืนมองเขาตกปลา พ่อเคยคิดไหมว่าหนูอยากให้พ่ออยู่บ้านบ้าง สันพูดว่าพ่อเหนื่อยจากการทำงานหนูจะให้พ่อเลิกสิ่งที่พ่อรักด้วยเหรอ พลอยน้ำตาไหลเดินจากไปหลายวันผ่านไปพลอยไม่คุยกับสันบ้านเงียบงันสันรู้สึกถึงช่องว่างแต่ยังดื้อไม่ยอมเปลี่ยนสันสะดุดล้มที่บ่อปลาข้อเท้าแพลงเขากลับบ้านด้วยความเจ็บปวดแต่ยังหัวเราะกับตัวเองพลอยเห็นพ่อเจ็บแต่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าพ่อเลิกไปบ่อปลาเรื่องแบบนี้คงไม่เกิด สันโกรธหนูจะมาสั่งพ่อได้ยังไงเพื่อนบ้านพูดถึงสันว่าเขาใช้เงินจนเกือบหมดไปกับบ่อปลาสันได้ยินแล้วโมโหสมชายเจ้าของบ่อปลาเสียชีวิตจากหัวใจวายกระทันหันสันช็อกเพราะสมชายเป็นคนเดียวที่เข้าใจความรักในการตกปลาพลอยขอร้องให้พ่อเลิกไปบ่อปลา หนูไม่อยากให้พ่อเสียทุกอย่างไปกับมัน สันปฏิเสธด้วยความดื้อบ่อปลาเอกชนปิดลงหลังสมชายตายสันไปถึงแล้วพบเพียงป้ายปิดกิจการเขายืนนิ่งมือสั่นสันกลับบ้านโยนคันเบ็ดทิ้งด้วยความโมโหพลอยเห็นแต่ไม่พูดอะไรสันนั่งมององค์คันเบ็ดเก่านึกถึงวันที่เคยไปตกปลากับพ่อของเขาเขาเริ่มรู้สึกว่างเปล่าสันได้ยินว่ามีบ่อปลาใหม่ที่ไกลกว่าเดิมเขาตัดสินใจไปแม้จะต้องใช้เงินมากขึ้นสันขับมอเตอร์ไซค์ไปบ่อปลาใหม่ระยะทางไกลทำให้เขาอ่อนเพลียระหว่างทางกลับสันขับรถล้มขาหักเขานอนเจ็บอยู่ข้างถนนพลอยรู้ว่าพ่อหายไปเธอออกตามหาด้วย ความกลัวพลอยพบสันนอนเจ็บเธอกอดพ่อร้องไห้ชาวบ้านพาสันกลับบ้านเขานอนพักขาใส่เฝือกสันยอมรับกับพลอยว่าเขาหมกมุ่นเกินไป พ่อผิดเองที่ไม่ฟังหนู พลอยน้ำตาไหลพลอยเริ่มทำงานพาร์ทไทม์เพื่อช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านสันมองลูกสาวด้วยความรู้สึกผิดสันเริ่มป่วยจากความเครียดและการพักผ่อนน้อยเขาไอหนักสันสัญญาจะเลิกตกปลาเขาจับมือพลอยอพ่อจะอยู่กับหนูให้มากขึ้นเพื่อนบ้านมาเยี่ยมสันบางคนให้กำลังใจบางคนยังตำหนิพลอยทำงานหนักขึ้นเพื่อดูแลพ่อเธอเหนื่อยแต่ไม่บ่นสันนั่งดูรูปเก่านึกถึงวันที่เขาเคยให้เวลาครอบครัวมากกว่านี้สันเริ่มลุกเดินด้วยไม้เท้าพลอยคอยช่วยสันขอโทษพลอยและเพื่อนบ้านที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนเขาร้องไห้สันเริ่มปลูก ผักที่บ้านเพื่อช่วยครอบครัวเขายิ้มได้อีกครั้งสันและพลอยนั่งคุยกันยาวๆหัวเราะและร้องไห้ด้วยกันสันเล่าเรื่องของเขากับเด็กๆในหมู่บ้านสอนว่าครอบครัวสำคัญกว่าความชอบส่วนตัวสันและพลอยนั่งดูสวนผักที่เติบโตเขากลับมาเริ่มใหม่ สันขอบคุณที่ไม่ทิ้งพ่อนะลูก พอยกอดพ่อยิ้มอบอุ่น